อาจารย์จะบอกว่ามังกรมีเฮสุดๆส่งท้ายปีมังกรเป็นราศีที่เลิศเลออลังการส่งท้ายปีในเรื่องของเม็ดเงินเป็นที่ตั้งขอต้อนรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะหรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมจนถึง ยี่สิบ มกราคมคุณถือเป็นมังกรตามโหราศาสตร์สากลเข้าสู่เดือนธันวาคมอาจารย์สรุปมาให้แล้วของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นข้อที่หนึ่งในเรื่องการเงินก่อนเลยค่ะช่วงตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมจนถึงสิ้นปีเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมชาวมังกรหนูอลังการมากพลังงานการเงินอลังการแทบที่สุดในบรรดาสิบสองราศีเลยก็ได้นะคะในเดือนธันวานี้ส่งท้ายปีเนื่องจากดาวศุกร์มันโคจรเข้าเรือนการเงินหนูในราศีกุมฟังนะคนจะลงทุนคนจะเสี่ยงโชคคนจะทำเกี่ยวกับการเงินยิ่งคนทำอาชีพที่ไม่มีเพดานยิ่งทำยิ่งได้มังกรจะอลังการที่สุดส่งท้ายปีอาจารย์พูดเลยพลังงานนี้จะเกิดตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมอลังการสุดๆนะฮะข้อที่สองตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสามธันวาคมนี้การเงินคุณดีก็ตามแต่ด้วยพลังงานของดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนสิบสองมันส่งผลต่อเรื่องที่รอคอยบางอย่างจะทดสอบความอดทนคุณอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการงานการปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นหรือลักษณะของเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับภายในครอบครัวนะคะหรือการทดสอบจากความสัมพันธ์ของคุณนะอาจารย์จะบอกว่าเรื่องที่เกิดจะล่าช้าทดสอบคุณการรอคอยจะยืดเยื้อเพราะฉะนั้นถ้าใครรอคอยอะไรในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงสิบสามธันวารอแบบใจร่มๆหายใจเข้าออกช้าลึกรอใจเย็นๆพอหลังจากสิบสี่ธันวาไปแล้วพลังงานนี้มันผ่านพ้นชาวมังกรก็จะเสพเต็มที่กับ energy การเงินในช่วงส่งท้ายปีข้อที่สามค่ะชาวมังกรดีเรื่องการเงินก็ตามแต่คุณต้องระวังในเรื่องของการป่วยอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับกระดูกฟันกรามหรือความเครียดมังกรปกติหนูเป็นพวกที่ซีเรียสจริงจังหนักแน่นด้วยความเป็นราศีธาตุดินอยู่แล้วนะคะมังกรเป็นพวกหัวโบราณเล็กๆเป็นพวกที่ดูหน้าแก่กว่าวัยอยู่แล้วนะแต่อายุสามสิบขึ้นแล้วก็ไม่แก่แล้วน่าจะสตาร์ฟไปอย่างนั้นเลยพวกมังกรนะฮะข้อที่สี่ต้องระมัดระวังปัญหาการขัดแย้งในเรื่องทรัพย์สินที่ถือครองร่วมกันกับเพื่อนกับแฟนกับครอบครัวหรือกับบริษัทที่หนูไปเกี่ยวข้องต้องระวังทรัพย์สินที่ถือครองร่วมกันจะมีปัญหาได้ง่ายมากๆในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสามธันวาคมข้อที่ห้าค่ะการเจรจาสื่อสารและการสัมภาษณ์งานใดๆอาจจะต้องระมัดระวังและไม่ควรทำก่อนในช่วงธันวาสมมุตินะถ้าหนูบอกว่าอาจารย์ขาหนูกำลังจะสัมภาษณ์งานกำลังจะไปเจรจาขายงานเพื่อเกิดประโยชน์กับตัวเรานะคะไปอาชีพเซลล์อาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาใช้ปากต้องเพิ่มความระมัดระวังมากๆเลยตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมเนื่องจากดาวพุธดาวการสื่อสารโคจรถอยหลังการเจรจาพูดคุยอะไรไปทำให้คนเข้าใจหนูผิดตีความหนูผิดหรือถ้าใครจะเริ่มงานในช่วงที่อาจารย์บอกเดือนธันวาคมหนูต้องอ่าน contract สัญญาการเริ่มงานดีๆนะคะบางที scope of work หรือสัญญาการเริ่มต้นงานหรือขอบเขตการทำงานของหนูที่มันตกลงไว้กับการเซ็นสัญญาลงไปอาจจะไม่ตรงกัน ระวังเรื่องนี้หน่อยละกัน ข้อที่หกนะคะในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมเดี๋ยวมันจะเกิด full moon คือพระจันทร์เต็มดวงขึ้นในเรือนสุขภาพของชาวมังกร ส่งผลว่าชาวมังกรหลายคนจะลดความอ้วนได้นะฮะจะมีเกณฑ์การที่สามารถที่จะดูแลสุขภาพตัวเองเป็นบวกมากยิ่งขึ้นนะคะจะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองเพราะฉะนั้นใครที่มีความมุ่งมั่นในการอยากทำสิ่งนี้ให้ได้อยู่อาจารย์แนะนำว่าใส่ความโฟกัสลงไปในช่วง สิบห้า ธันวาจนถึง สามสิบ ธันวาคุณอาจจะไม่อยากกินอะไรเลยก็ได้นะฮะมันจะส่งผลต่อการที่คุณอาจจะแบบเขาเรียกว่าไงกลับมา healthy อ่ะดูแลตัวเองอ่ะอีพวกที่เคยสูบบุหรี่ไม่ออกกำลังกายก็จะกลับมาเลิกสิ่งเหล่านี้ได้มาดูแลตัวเองได้แล้วดีมากๆนะฮะพลังงานของ full moon คือพระจันทร์เต็มดวงจะส่งผลกับตัวคุณในเรื่องที่เจ็ดนะฮะข้อที่เจ็ดในเรื่องของการงานอาจารย์จะบอกว่าอาชีพการงานใดๆที่มันเกี่ยวข้องกับการได้คอมมิชชั่นยิ่งทำยิ่งได้อาชีพเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับการขายได้เงิน incentive นะฮะอาชีพค้าขายออนไลน์ยกเว้นคนที่ทำงานประจำจะไม่ดีเท่าไหร่แต่คนที่ทำงานยิ่งทำยิ่งได้ไม่มีเพดานอาจารย์บอกเลยนะดีเวอร์ตั้งแต่เจ็ดถึงสามสิบเอ็ดธันวาเจ็ดธันวาถึงสามสิบเอ็ดธันวาคุณจะได้เข้ามาแบบปาฏิหาริย์ได้แบบแบบเหลือเชื่อเนาะด้วย energy ของ ดาวเจ้าลัคนาคุณที่มันเดินหน้าแล้วด้วยล่ะข้อที่แปดคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงการงานอาชีพของตัวเองอย่างเช่นอาจารย์ขาหนูจะยื่นใบลาออกในช่วงช่วงเดือนธันวาหยุดเลยหยุดคิดนั้นก่อนช้าก่อนอย่าเพิ่งทำไม่ควรเปลี่ยนงานนะคะเหมือนกับลัคนาราศีธนูเมื่อกี้เลยถ้าหนูจะเปลี่ยนงานอาจารย์แนะนำว่ารอห้ากุมภาพันธ์ได้ไหมชาวมังกรเพราะดาวพฤหัสให้มันเดินหน้าก่อนมันถึงจะเป็นบวกมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเดือนธันวาคมไม่ควรเปลี่ยนงานในช่วงนี้ค่ะชาวมังกรข้อที่เก้าค่ะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสถาปนิกตกแต่งออกแบบสไตลิสต์การออกแบบต่างๆหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขายเพชรน้ำหอมเครื่องหอมเกี่ยวกับเรื่องของน้ำใดๆเกี่ยวกับธุรกิจที่เป็นน้ำใดๆนะฮะจะดีเลิศเลอมากกับชาวมังกรในช่วงเดือนธันวาคมนี้เพราะฉะนั้นให้เริ่ม advertise ทำการโฆษณาให้มันสุดๆเลยนะคะหรืออัดฉีดเรื่องของยิง ad เข้าไปใดๆอาจารย์จะบอกว่าเลิศเลอข้อที่สิบนะคะเดือนนี้คนโสดมีเกณฑ์ที่อาจจะพบคู่ใหม่นะคะและก็มีเกณฑ์ของการกลับมาตระหนักในเรื่องของค่าตัวเองจริงๆชาวมังกรหลายคนในเดือนพฤศจิกาเดือนเดือนนี้ฮะเป็นเดือนที่อาจารย์อัดคลิปอยู่เนี่ยพฤศจิกายนเนี่ยหนูได้มีการเจอความสัมพันธ์ใหม่มาแล้วหลายคนนะคะเพราะฉะนั้นเดือนธันวาคมเป็นเดือนของการที่หนูจะได้มากลับมานั่งดูเรื่องของคุณค่าในตัวเองอะ self-esteem ของตัวเองนะคะอันนี้คือถือว่าเป็นบวกนะฮะคนโสดหลายคนก็มีเกณฑ์เจอได้เช่นกันพลังงานยังคาบเกี่ยวอยู่สองเดือนนะตั้งแต่พฤศจิกากับธันวาส่วนคนที่มีครอบครัวนะฮะหรือมีคู่อยู่แล้วนะคะเดือนนี้ชาวมังกรหลายคนอาจจะมีความเครียดในเรื่องการเข้าไปรับภาระ แบกรับความรับผิดชอบบางอย่างจากครอบครัว หรือเกี่ยวพันกับคนในครอบครัวตัวเอง อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เรา หรือภรรยาเราหรือสามีเราที่เราต้องไปดูแลมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าก็ดูแลกันไปทำกันไปนะฮะพอเริ่มต้นปีใหม่ทุกอย่างก็จะดีขึ้น ชาวมังกรมันจะดีมากกว่านี้อีกในปีในเดือนมกราคมปีหน้านะฮะเริ่มต้นใหม่นะฮะจะดีมากกว่านี้แต่ตอนนี้โกยเรื่องเงินก่อนมังกรเด่นที่สุดเรื่องเงินในปีนี้ในเดือนนี้นะฮะ ใดๆคือเงินคุณเลิศนะคะส่วนคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเกิดอะไรขึ้น nothing ค่ะไม่เกิดอะไรขึ้นเฉยๆยังไม่มีเกณฑ์การยกระดับความสัมพันธ์หรือเกณฑ์การจบในช่วงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยอันนี้อาจารย์พยากรณ์ภาพรวม